ครับอยู่กับพฤกษ์ทีวีนะครับ คลิปปีบัวนะครับมองอะไรนี่นี่นี่ ว้าย ว้าว เราไปหนึ่งก่อน ทีวีสามารถทำแบบนี้ได้ ทำอะไรนี่ ตอนเช้านะคะถ่ายคลิปตอนเช้านะคะ กับหัวไม่ได้นะ มีบ้านพฤกษ์ทีวีเพิ่งสร้างใหม่มีหลังคาสีฟ้า มีไฟ แล้วก็มีหลังคาเอสีขาว ใครเนี่ย ใครเนี่ย ดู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 ทีวีดูชัดๆหัวมา หัวหันมา หันมา เอา ดูจมูกดูจมูก เลื่อนซ้ายด้วย ดูจมูก เลียกล้องเนี่ย เลียกล้องนี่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 ว้ายวัวไปไหน ว้าย คนหกเลย อ่ะอ่ะอ่ะ E สาม E F G นี่สีมันจริงเลยสีมันคือเลยเนี่ย